แกงแคไก่บ้านนะคะ แกงแคไก่บ้าน ผัดกะเพราคุณสามี ผัดกะเพราไข่ดาวโอเคไหม
ผัดกะเพรา Mm.
อืมไข่ดาว
So I saw that video yesterday and I think I have to remember to say tomorrow I want ผัดกะเพรา
โอเค โอเค how you feel
Feel good?
อร่อยไหม
Mm.
ดูแล้วก็สินี่เสร็จแล้วก็
แล้ว
Not put very much chili.
No I give too much much chili เห็นปะเวลาสมศรีมใส่พริกแกกระบน
อืม
แต่เวลาใส่พริกเยอะ
มึงย้ำใส่กันเขากัน
กูก็ใส่แล้วสองแกนแล้วเนี่ย เวลาใส่พริกเยอะ
อันก็เอาพี่น้ำป่าโอเค
You want more chili?
It's okay. I can eat like this.
No, I can give you chili.
Okay, I want.
เอาอยู่
ใส่พริกนัก FC ก็ว่าอยากกินเผ็ดใส่พริกน้อยผัวอ้าวเออมันพอ
Ah.
โอเคใส่ปุ๊แล้วใส่ไปปุ๊แล้ว ตามใจเถอะ
เอาที่มองอย่าใส่มัน
เอาหยาพริกซอยใส่แล้ว
ที่ อย่าใส่น้ำปลาให้มันตักเอาอีกนะ
เออมันเอาไปใส่ปุ่นมดแล้วตามแต่มาเขาคำแล้วแก้ว
ปั๊มไปถึงอืม
แก้วจริงอ่ะ
จอมด้วย
มันจะไปตายแก้ว จะไปตอนสามโมงเปิดปิดมดร้านเนี่ยมันจะไปไปกินนั่นไหนไหน
อืมพี่ปิ๊ด อ่านตำนาน
มันกินกินกับยำวุ้นเส้น สตงสเต็กสเปะสปะเปิดมันกินอาหารฝรั่งมันจะกินอาหารไทย มันกินต้องกิน
อันนั้นปก็มีหมดอะก้า อร่อยไหม
Hello. Not that, not very pet.
ไปกินอาหารฝรั่งมั่ง
But tastes good.
มัน
She, she want you to eat Thai เอ่อ ฝรั่ง food ฝรั่ง
That one.
food ฝรั่ง food
Mm. But we cannot cook here. ฝรั่ง food.
restaurant
Go restaurant every day.
no you can try ฝรั่ง food in restaurant
What, what restaurant? Where we go already?
yes that we go eat salad
What they make?
ว่า steak you think same ไหม no
No, I don't think so.
อืมเปิ่นกินเพราะว่ามันคิดว่ามันจะล้ำเหมือนบ้านเปิ่นเข้าใจป่ะ
When you go somewhere, okay, Annie, if you in Denmark go to Thai restaurant,
อืม อืม yes
what do you think?
I think ไม่อร่อย เออ นั่นแหละเป็นว่าละถ้าคนไทยไปเนี่ยอาหารฝรั่งเธอคิดว่ามันจะอร่อยเหรอ
ถูกกับมัน
I can go Burger King or McDonald's or something like that and the same.
อืมจ้ะ อืม
But
อืม
so when here,
กว่ากลัวมันอยากอะอันอันเนี้ยกะของ
better to eat Thai food.
แต่เปิ้นอยาก
ของกินอย่างนี้ต้องอยากคนเดียวกะอู้ถึงว่าอยู่บ้าน
อืมก็คืออาหารเหรอไปไปร้านอาหารแล้วเสีย
ต้องซื้อ อืมอ้าวอยากกินก็ซื้อมั้งเนี่ย
I can eat ฝรั่ง food in Denmark.
ซื้อมันอยากจะได้ หมู จะเอาหมูสเต็กมันจะพอบ้านพอแต่มุนี่เปิดเป็นอะไรอยากก็ได้ หมูขนาดหมูเป็นยังหันเป็นสเต็กมึงเข้าใจปะแล้วเขาจะย่างสเต็กลำเหรอ
สีไม่ลง
What do you think? Not okay?
ลงจะเป็นหยาอู้ถึงความเป็นจริง อันนี้อู้เรื่องจริงมันจะเป็นหยา
อืม อืม
เพราะว่าฝรั่งก็จะหั่นมาเลยเป็นชิ้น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 สเต็กติดมัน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  คนไทยหั่นจีนรวมกันหมดเมื่อว่าอันไหนเป็นน่องอันไหนเป็นจีนขนาดกูจะไปซื้อมาบาร์บีคิวกูพอแล้วไอ้กูจะเอาอันเนี้ยกูไม่จะเอาอะไรกูเลยมันต้องบาร์บีคิวมันเลย กูก็อยากเป็นเหมือนกันแหละ แต่มันยำได้เข้าใจปะมันต้องไปห้างอย่างเดียวนะเพราะว่าคนไทยอ่ะ
Mm.
แต่หัวไปไปซื้อหมูที่ไหนมาทำสเต็กเข้าใจปะเขาจะไปถึงห้างเลยเหรอทุกวันเหรอนั่นแหละเป็นไปไม่ได้จ้ะก่อ
ไปหรอกบ้านเฮา บ้านเฮานี่แหละมันจะไปอย่างห้างปุ่น
ก็นั่นแหละ สเต็กมันต้องไปห้างอย่างเดียวซื้อมายากเนี่ยห้างมันเฮามันจะมีป่ะกว่าจะขับรถไปห้างเพียกลับมาพอหายากหมดละ <laughs> เจ็ดสิบกิโลหกสิบกิโล She just worry you not eat ฝรั่ง
ฮะ
food
Ah,
เออเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโทร
not about Thai food
ah. And I like to lose weight also.
อืมไข่ผอม
แผล
ไข่ผอมถึงกินข้าวจะอี้
เออ
You see, when I come home, I like this.
ไม่ผอมหรอก
อันตอบได้บอกก็ลงแล้วเนี่ย
อ๋อสีสอกยังฟองอยู่เนาะ
อืมว่าร้านไหนก็มีหมดอะโซตรงสเต็กเนี่ยแต่มันเหมือนเปิ่นเข้าใจป่ะฝรั่งกับคนไทยเนี่ยมันเหมือนกัน
แผล
เขานั่นคือจะอีแต่เขาเนี่ยมันเคยถ้าไปบิ๊กซีไปเอ็มเคกินแฮมเบอร์เกอร์อันกิน แต่ถ้าร้านมันเนี่ยจะไม่กิน
คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้สมศรีจิมเนอร์ขอบคุณเจ้า